มาแล้วครับ รถดูด ดูดข้างบ้านนี่นะครับ นี่ครับ ข้างบ้านนะครับ ดูดครับ กี่เดือนไม่รู้ครับนี่ มันโฮมาแล้ว อ๋อ เลาะริมก่อนนะครับ นี่ครับ ซิ่งนะครับ โอ้ มันตลบเลยวะ เอาเต็งเห็นดีวะ ข้าวล้มแล้วครับ ดูดได้แบบรู้แหละ ตรงเนี้ย ข้าวล้มเลย โอ้ย มันเจอโฮมาแล้ว หมดอยู่นะครับ มันข้าง เป็นขี้ตมนะครับ โคลนเยอะอยู่ นี่ครับ ลงมาไปเก็บข้างนาก่อนครับ ข้าวล้มนี่น่าจะไม่ปั่นขึ้นนะครับ ผมว่า เพราะว่าไม่ดูดนะครับ มันหมุน มันเกี่ยวเอานะครับ โอ้ ดูครับ ฟางครับ จะพุ่งออกมาเยอะอยู่นะครับ ถ้ามันเอาลงให้ต่ำกว่านี้ มันน่าจะได้เยอะนะครับ ฟางอะ แล้วก็ให้รถมาอัดฟางอีกครับ ก้อนละ 25 บาทมั้ง อ๋อ แต่ว่า เก็บข้างนาก่อนนะครับ จะช้าตรงนี้แหละ แล้วคราวนี้ พอเก็บข้างเสร็จก็ โอ้โห น่าจะแป๊บเดียวครับ เพราะว่ามันกว้าง ไร่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย 900 ไงไม่รู้ ความจำก็จะเต็มครับ โอ้ เต็มบ่อยแท้ ข้าวปีนะครับนี่ ไม่ใช่ข้าวดอนะครับ กี่ไร่ไม่รู้ครับ อ๋อ ดูมันพุ่งขึ้นครับ ข้าวมันพุ่งขึ้นข้างบนน่ะ หนึ่งเที่ยวก็เรียกหนึ่งอุ้มนะครับ ถ้าเต็มนั่นน่ะ นี่ก็พุ่งขึ้นดีครับ กี่ไร่ไม่รู้ครับ อ๋อ รถใครไม่รู้ ไม่รู้ใครเสด็จมาไม่รู้ เจ้าหน้าที่อยู่ตามซอยนะครับ โอ้ <laughs> จักไร่มาเนาะ 3 ไร่กับ 3 อุ้ม เอานี่ครับ เก็บข้างก่อนนะครับ คราวนี้ตรงกลางก็พรวดเดียวเลยนะครับ ดูครับ พุ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ย ข้างบ้านนะครับ นี่ครับ บ้าน นี่ มีการดริฟต์ ดริฟต์ นี่ครับ เก็บข้างเสร็จแล้ว ใส่ยาวเลย ถ้าข้าวไม่ล้มครับ โอ้ แม่บอกมันเอาต่ำกว่านี้เด้อเนาะ กูได้เฟียงขึ้นเทิมเด้อเนาะ <laughs> เอาจ้ำเลยเนาะ ได้เฟียงอีกเอา เอาต่ำอีกเด้อ เอาเฟียงอีกเอา อุ้ย อย่าตายยัง เออ เอาขี้เฟียงอีกแน่เนาะ ได้ขี้เฟียงเหิมไล่ หัวกระจัดมา ไร่อะไรโก ไร่ละ 900 โอ้ ฮุ่งขึ้นดีเหรอวะ โอ้ มันคือฮุ่งขึ้นไล่เหรอวะ ไปแล้วครับ <laughs> ลงจำเลย โอ้ย น้ำมันก็มา <laughs> เอ้า เอาลงจำๆ แล้วเว้ย น้ำมันก็แม่นน้ำมันตัวเอง <laughs> ไอ้อ้วนไปแล้ว ไอ้อ้วน อ้วนรถดูด